สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักไม่โรยนะคะรายการเกี่ยวกับชีวิตและสุขภาพนะคะจัดโดยคณาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะขอเชิญพบกับอาจารย์ดาวอาจารย์ดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์ดาวอาจารย์มาริกาเพชรรัตน์นะคะ
ค่ะ
อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะอาจารย์สอนอยู่ที่สาขาจิตเวชเนาะคณะพยาบาลศาสตร์ของเรานะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ดาวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องซึมเศร้า
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะอาจารย์ดาวคะปกติอะค่ะทุกวันเนี้ยเราเห็นเหตุการณ์เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดอ่าที่ระบาดตอนนี้นะคะก็จะทำให้คนตกงานบ้างหรือว่าทำให้คนเนี่ยไม่สามารถออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้นะไม่หรือว่าเด็กๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้อ่ากิจกรรมก็ต้องทำอยู่คนเดียวทีเนี้ยโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะได้ยินบ่อยๆเลยตอนนี้แล้วก็มากขึ้นด้วยนะคะอาจารย์คะโรคซึมเศร้านี่เป็นยังไงคะอาจารย์
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยพบมากอ๋อร้อยถ้าถ้าตามทั่วโลกอะนะคะมีมากกว่าหลายร้อยล้านคนเลยนะคะซึ่ง
ค่ะ อืมไม่น้อยเลยเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้เยอะเยอะมากๆแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็อายุน้อยลงเรื่อยๆที่ที่พบอะนะคะก่อนอื่นต้องกอบต้องต้องให้ความเข้าใจก่อนว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเฮ้ยโรคซึมเศร้าเนี่ยคือเป็นเฉพาะเรื่องของอารมณ์หรือเปล่านะคะจริงๆแล้วมันมากกว่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมัน
มันมากกว่านั้นนะคะบางที
เป็นยังไงคะอาจารย์ดาว
ค่ะโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าเราสังเกตมันจะแบ่งออกเป็นทั้งเรื่องของความคิดอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมนะคะถ้าอย่างความคิดเนี่ยปกติคนเราใช่ไหมคะถ้าเราไม่ได้มีอาการความเจ็บป่วยเนี่ยเราก็จะคิดในแง่บวกซะเป็นส่วนใหญ่
อืม อา
หรือเราก็สามารถที่จะก้าวพ้นความลำบากอะไรต่างๆโดยใช้ปรับความคิดได้
ค่ะ
แต่คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะเขาก็จะมองอดีตของตนเองในแง่ลบอดีตที่ผ่านมาไม่ดีเลยล้มเหลวตลอดเวลามองตัวเองในแง่ลบว่าตัวเองตัวเองแย่ตัวเองไร้ค่าตัวเองเป็นคนไม่ดี
อืม อืม อื ม
รวมถึงมองอนาคตด้วยว่า
ค่ะ
อนาคตจะอยู่ไปยังไงอะมันไม่มีอะไรที่มันโลกสดใสเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมองมองทุกอย่างเป็นในแง่ลบ
อื ม ค่ะ
ไปหมดเลย
งั้นก็คือสิ่งที่เขาคิดที่เขามองน่ะมันจะเป็นในแง่ลบหมดเลยใช่ไหมคะอย่างปกติคนเราปกติอย่างเงี้ยคิดอะไรมันก็เอออาจจะมีแง่บวกบ้างแง่ลบบ้างใช่ไหมคะอาจารย์แล้วทีเนี้ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเฮ้ยเนี่ยเราซึมเศร้าแล้วหรือว่าคนรอบข้างซึมเศร้าแล้วเพราะบางทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะอันนี้ฉันซึมเศร้าหรือยังหรือมันแค่อารมณ์ที่ฉันดิ่งลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ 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 ใช่ค่ะ อืม อา ใช่ค่ะก็คือถ้าโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะมันจะมีอาการต่อเนื่องติดต่อกันจะมีอาการเศร้าไม่สบายใจไม่อยากทำอะไรกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่บางคนก็กินมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะต่อเนื่องกันมากกว่าสองสัปดาห์เป็นต้นไปอาแต่ถ้าคนที่มีโรคอารมณ์เศร้าทั่วๆไปเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่ถึงไม่ได้ต่อเนื่องสองสัปดาห์หรือว่าถ้า
อืม อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
มีใครเข้ามาพูดคุยให้เขาได้ระบายความเครียดเนี่ยเขาก็หายไปแล้วอารมณ์เศร้า
ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นใช่แต่ถ้าโรคซึมเศร้าจะต่อเนื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะกระทบต่อกิจวัตรประจำวันเขาแล้วอย่างเช่นเขาเคยไปทำงานได้อย่างมีความสุขสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้อะนะคะแต่พอป่วยปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปทำงานลางานบ่อยจะสังเกตเขาจะลางานบ่อย
อ๋อ ค่ะ อา อา อื ม
สั่งงานอะไรไปก็คือทำไม่เคยเสร็จเลย
อืม
สมาธิเสียนะคะก็คือแยกตัวด้วยไม่อยาก
แยกตัว อา
จากสิ่งที่เคยทำได้ จากที่เคยมีความสุขในการไปช็อปปิง ไปซื้อของกับเพื่อน ๆเพื่อนชวนเท่าไรก็จะไม่ไปค่ะ
อะฮะ
จะอยู่แต่ในห้อง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มห่างจากสังคม
ค่ะ
คนรอบข้างก็จะเริ่มสังเกตเห็นได้ว่า เฮ้ย พฤติกรรมเพื่อน ๆ เราเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว จะต้องช่วยเหลืออะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วนอก นอกจากอาการที่แยกตัว อย่างเงี้ยอาจารย์
ค่ะ
มี มี มีลักษณะที่มันตรงข้ามจากนี้ไหมคะ หรือว่าก็เป็นอาการแบบนี้?
ถ้าถ้าจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการแยกตัวเป็นอาการด้านลบ
อ๋อ
เป็นพฤติกรรมด้านลบค่ะ แต่สิ่งที่อาจจะสังเกตได้อีกอันหนึ่งว่า
อือๆๆ ๆ
เฮ้ย มันอาจจะเปลี่ยนไป ก็คือการกิน การทำ ทานอาหาร บางคนทานมากกว่าเดิมก็มี
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ หรือบางคนนอนมากกว่าเดิม หรือบางคนก็นอนน้อยกว่าเดิมก็มีเหมือนกัน
อื
ก็จะเป็นเรื่องของการทาน
ม
แล้วก็การ การ การ การนอน อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ
อ๋อ
ได้ทั้งบวกได้ทั้งลบ
งั้น ก็แสดงว่าพฤติกรรมอะเปลี่ยนไป ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ก็คือพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
เช่น บางคนอาจจะทานมากกว่าเดิม
ใช่ๆ
อา หรือบางคนก็อาจจะตรงกันข้ามเลย ทานน้อยกว่าเดิม
ใช
บางคนอาจจะโอ้โฮ
่
นอนไม่หลับ หรือบางคนก็อาจจะแบบอยากจะนอนทั้งวัน
ใช
ใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
่ใช่ค่ะ
งั้นก็สังเกตง่าย ๆ ก็คือเป็นพฤติกรรมที่เกิดแบบเนี้ย แต่ว่าจะต่อเนื่องกัน
สอง อาสองสัปดาห์ใช่
สองอาทิตย์ สองสัปดาห์
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็จะคือสังเกตตัวเองได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ระดับความรุนแรงอะอาจารย์ ทีเนี้ยแบบไหนที่โอเคขนาดเนี้ย
อือ ๆ ๆ ๆ
ฉันยัง ยังดูแลตัวเองได้ยังโอเค หรือความรุนแรงขนาดไหนที่คิดว่าไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องไปพบแพทย์แล้ว
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าความรุนแรงที่ยัง ยังระดับไม่มากเนี่ย คืออย่างที่บอกว่า ถ้าเขาได้พูดคุยกับคนรอบข้างนะคะ ได้ระบายความรู้สึก
อืม ค่ะ
ต่าง ๆ เนี่ย เขาเริ่มดีขึ้นอารมณ์เศร้าต่าง
ค่ะ
ๆ เริ่มดีขึ้นเนี่ย
อือฮึ
อันนี้อาจจะยังไม่ต้องไปพบแพทย์ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันมี sign อันหนึ่งที่คิดว่าต้องไปพบแพทย์แล้ว ก็คือเขามีสัญญาณว่า เขาบอกว่าเขาอยากจะฆ่าตัวตาย
โอ
ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
้ ค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะฝากฝังคนรอบข้างว่า เฮ้ย ช่วยดูพ่อดูแม่ให้หน่อยนะ อา เขาอาจจะไม่ได้พูดว่าเขาอยากฆ่าตัวตาย
อ๋อ
แต่เขาจะพูด sign ว่า
ค่ะ
เออ เดี๋ยวจะฝากให้ช่วยดูพ่อดูแม่ให้หน่อย
อื
หรือบางคนอาจจะเขียนคล้าย
ม
ๆ กับพินัยกรรมอะไรไว้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยสัญญาณอันตรายหรือ
ค่ะ
Red Flag ที่เราจะต้อง
อ๋อ
เฮ้ย จะต้องพาเพื่อนหรือคนรอบข้างเราเนี่ยไปพบแพทย์แล้ว
ค่ะแล้วคนที่เป็นซึมเศร้านี่จะ
อืม
จะรู้ตัวเองไหมคะ?
คนที่จะ อ่า ถ้าสัญญา ถ้าสังเกตเห็นตามข่าว ใช่ไหมคะ
อา
บางคนเขาจะโพสต์ตามสื่อ Social
อาๆ ๆ ๆ
อยู่ต่อไปทำไม
อา
ไม่อยากอยู่แล้ว
ค่ะ
คือถามว่าเขารู้ตัวเองไหม เขารู้อารมณ์ตัวเองว่าอารมณ์เขาแย่แล้ว แต่ตอนนั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
เขาไม่รู้ว่าเขาต้อง ต้องไปพบแพทย์อะค่ะ มันเป็นอารมณ์ดิ่งที่อยู่ในกับตัวเองเขา
อืม
เขาไม่
อืม
คิดไม่ถึงหรอกว่า เฮ้ย ฉันจะต้องไปพบแพทย์แล้วนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนรอบข้างต้องสังเกต
โอเค
sign ตรงเนี้ย เราก็อาจจะต้องรีบโทรหาหรือเข้าไปหาเขา
อา
เพื่อจะช่วยเหลือเขาได้ทันเวลา
ต้องช่วยกันสังเกตเนาะแล้วทีนี้
ใช่ค่ะใช่
แล้วคนที่อยู่รอบข้างหรือคนใกล้ตัวเนี่ยจะช่วยเหลือเขาได้ยังไง
ค่ะ
ทีเนี้ยเคยได้ยินมาเนาะว่า
อือ ๆ ๆ
เฮ้ย บางคนเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ
อา เคย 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 เคยเห็นบทความหนึ่งเขาบอกว่า คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเหมือนเขาอยู่ในหลุมลึก
อืม
อา แล้วทีเนี้ยคน คนที่อยู่ข้างบนเนี่ย อยู่บนหลุมก็บอกว่า "อ้าว นั่นไงมีบันไดทำไมไม่ปีนขึ้นมาล่ะ"
อา
อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็มีความรู้สึกว่า โอ๊ย ไม่เข้าใจฉันเลย ทิ้งฉันไว้อย่างงี้แหละ อา ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเห็นคน รอบข้างหรือใครก็ตามเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว เรา เราจะดูแลหรือเราควรจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไรค่ะ
สองอย่างนะคะ อันแรกก็คือทัศนคติต่อโรคซึมเศร้า
อืม
อันที่สองความรู้ความเข้าใจต่อเรื่องซึมเศร้า
ค่ะ
อันแรกทัศนคติก่อนอื่นเลยเนี่ยคนรอบข้างต้องเปลี่ยนทัศนคติต่อเลยว่า
อืม
ซึมเศร้าคือโรคนะ เขากำลังเจ็บป่วย ถ้าเทียบเคียงง่ายๆก็คือเขากำลังป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันที่ต้องการความช่วยเหลือกำลังรุนแรงใช่ค่ะ
อา ค่ะก็เป็นโรคโรคหนึ่ง อา
ต้องเข้าใจเขาไม่ใช่ว่ามองเขาว่าเฮ้ยอารมณ์อย่างเงี้ยมันก็แก้ได้ง่ายๆทำไมไม่แก้ทำไมไม่ไปหาหมอล่ะ
อา อา ๆ เหมือนเมื่อกี้เลยแบบ
อ่า
อ้าว บันไดอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ขึ้นมาล่ะใช่ไหมเออ
ถูกต้องคำเดียวกันเลยว่า อย่างแรกคือต้องเข้าใจทัศนคติว่าคือเป็นโรคและต้องได้รับการรักษา
อืม ค่ะ
ถ้าคนรอบข้างเนี่ยเปลี่ยนทัศนคติเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเอออย่างเงี้ยต้องพาไปพบแพทย์แล้ว
ค่ะ
อันที่สองอย่างที่บอกก็คือต้องเข้าใจโรคว่าโรคซึมเศร้าเป็นอย่างไรอ่าเข้าใจอย่างถูกวิธีด้วยนะคะว่าถ้ามีอาการอย่างนี้จะต้องนำคนที่เรารักไปพบแพทย์แล้ว
ค่ะ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นสองอย่างค่ะทัศนคติกับความรู้ความเข้าใจของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
อืม ทีเนี้ยเรื่องของคำพูดเนี่ยก็สำคัญเนาะอาจารย์เนาะบางที
ใช่ใช่ค่ะ
เราควรจะ จะต้องคุยกับเขาอย่างไรบางทีอารมณ์เขาอะเปราะบางมาก
อา
ๆ เลย
อา
อา
อันนี้ชขอบคุณมากเลยที่ถามประเด็นนี้สำคัญมากๆ
ค่ะ
เพราะคนโดยส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าต้องพูดเยอะๆต้องบอกเยอะๆ
อา อา
เธอต้องทำนั่นทำนี่สิ เธอต้องลุกขึ้นมา
อือ ๆอือฮึอือฮึ
ไปหาหมอสินู่นนี่นั่น จริงๆ ผิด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 
อา เราต้องทำอย่างไร
ไม่ใช่
อา ผิดนะคะอา
อานะคะผิดนะคะ เราต้องฟังค่ะ
รับฟัง
การฟังใช่ค่ะฟังไม่ใช่ว่าฟังฟังไปด้วยเราเล่นมือถือไปด้วยนะไม่ใช่นะฟังอย่างตั้งใจคือฟังแล้วคือต้องสบตาเขา
อา อืม อืม อือฮึ
พยักหน้าเขานะคะแล้วก็ไม่ใช่ฟังเฉพาะคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เขาพูดนะแต่ฟังถึงอารมณ์เขาด้วยว่าเฮ้ยเสียงเขากำลังสั่นเครือเนี่ยเขาน่าจะมีอารมณ์อะไร
อืม อือฮึ
หรือเขาหยุดพูดเรื่องนี้เนี่ยเขาน่าจะคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะค่ะควรจะต้องฟังอย่างตั้งใจจริงๆนะคะแล้วก็อย่าพูดเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<chuckles> ฟังก่อนพอฟังปุ๊บ
เออ ค่ะ
ตัวคนที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาจะได้คล้ายๆกับยกภูเขาออกจากอกอะค่ะอาจารย์เขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สบายใจไปในระดับหนึ่งแล้ว
ฟังด้วยความตั้งใจและเข้าใจ
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ
เนาะ ขออีกหนึ่งประเด็นอาจารย์
ได้ค่ะ
โรคนี้หายไหม?
หายค่ะ
อื
อา
ม
<chuckles> มีความหวังนะ <chuckles> หายค่ะหายแต่จะหายได้อย่างไร
โอ้ หาย หายนะคะหายอาหาย อา
ต้องรักษาต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
อาบางคนที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยแล้วเขาไปพบแพทย์เนี่ย
อืม
พออาการเขาดีขึ้นเขาก็หยุดยาเอง
อา
พอเขาคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องกินแล้วก็ได้ก็ดีขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นความเข้าใจที่ผิดถ้าคุณยิ่งหยุดยาเองไม่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าอาการกลับเข้ามาอีกนะคะคุณจะต้องรักษาด้วยยาต่อไปเรื่อยๆยาวนานกว่าเดิม
อ
เพืราะฉะนั้นขอเลยค่ะว่าทานยาต่อเนื่องนะคะแล้วก็อย่าหยุดยาเองนะคะแล้วก็หา
ม
แอกทิวิตีกิจกรรมต่างๆที่ช่วยให้ตัวเองได้ผ่อนคลายความกังวลความเครียดที่มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรื่องของโรคซึมเศร้าก็เกิดจาก
ค่ะ
หลายสาเหตุเนาะอาจารย์เนาะค่ะสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือว่าเราก็คืออารมณ์หรือพฤติกรรมจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็จะต่อเนื่องอย่างน้อยสองสัปดาห์ขึ้นไปเพราะถ้าคนปกติแล้วเนี่ยก็คือทำกิจกรรมอะไรก็จะหายละอันนี้อารมณ์หรือความคิดเขาก็จะลบนะคะแล้วก็ต่อเนื่องกันไปประมาณสองสัปดาห์อ่าแล้วเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายเลยว่าเออเขาอาจจะมีอารมณ์หรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ๆ ๆ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วิธีที่จะช่วยเหลือเขาได้ง่ายๆเลยก็คือต้องรับฟังอย่างเข้าใจแล้วคนที่เป็นโรคเนี้ยก็คือเป็นการเจ็บป่วยก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะหายเนาะขออีกนิดป้องกันอย่างไรอาจารย์
ใช่ ใช่เลยค่ะ อ๋อ ป้องกันอย่างไรใช่ไหมคะ
อา
ป้องกันอย่างไร ง่าย ๆ เลยนะ เราจะต้องคล้าย ๆ กับรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกตัวเองอะค่ะ
อืมค่ะ
อย่างเช่น คนเราส่วนใหญ่บางทีถ้าเราเศร้าต่าง ๆ เราก็จะดิ่งลงไปกับอารมณ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ณ ตอนนั้นเนี่ยเราต้อง ต้อง อาจจะต้องดึงตัวเองขึ้นมาว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันกำลังคิดรู้สึกอะไรอยู่นะ เฮ้ย แล้วฉันจะจัดการกับมันได้อย่างไรบ้างนะ อันแรกตระหนักรู้ในอารมณ์ตัวเองนะ นะคะ อันที่ สอง ก็คือหากิจกรรม แอกทิวิตี ที่ตัวเองชอบอะ แล้วรู้สึกว่าทำอันเนี้ยแล้วมันทำให้เราสบายใจขึ้นอะนะคะ
อืม
อย่างเช่น พูดคุยกับเพื่อน ๆ นะคะ หรือว่าออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนชอบดูซีรีส์
ค่ะ
ดูทีวีอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกคล้าย
ค่ะ
ๆ กับจรรโลงใจตัวเองอะก็
ค่ะ
ก็ทำนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกตัวเองไม่ไหว รู้สึกเศร้าจริง ๆ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะ อาจจะต้องหาที่พูด หาคนพูดคุยระบายความรู้สึก อย่างน้อยก็เป็นอะไรที่มันแบ่งเบาความรู้สึกของเราออกไป
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของโรคซึมเศร้าในวันนี้นะคะที่พวกเราพบเจอกันบ่อยๆแล้วก็ได้ยินบ่อยๆในทุกวันนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวด้วยนะคะวันนี้อาจารย์ก็มาให้ความรู้มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสังเกตตัวเองนะคะการดูแลตัวเองการป้องกันแล้วก็คนรอบข้างที่เราเห็นนะคะยังไงเราก็ต้องช่วยกันนะคะสุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณสถานที่นะคะร้านกาแฟพีระมิดนะคะวิทยาลัยพลังงานนะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ดาวมากๆนะคะที่มาให้ความรู้วันนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ